หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าเซียเนี่ยใหญ่ขนาดไหน <laughs> งั้นวันนี้เดี๋ยวเซียจะมาเทียบสเกลขนาดคนในบ้านให้ดูนะคะ เริ่มจากมังกรน้อย ที่น่ารักและก็ตัวเล็กที่สุดในบ้าน ดรากี้โคนะ สูง 144 เซนติเมตร เลลิน ผีน้อยน่ารัก สูง 143 เซนติเมตร มิวเทน จิ้งแมวสายซึน สูง 147 เซนติเมตร เมลิตาเอ็กซ์ โลลี่ถูกกฎหมาย สูง 148 เซนติเมตร บอสลิง ลิงจักจักรักจริงๆ สูง 150 เซนติเมตร ทาโกเปโร่หมึกบูริง สูง 150 เซนติเมตร ลาฟี่ ยุงแฟรี่ที่ขี้โม้ที่สุดในจักรวาล สูง 153 เซนติเมตร เย่เย่ รากูน่าจูจู สูง 155 เซนติเมตร จอลลี่เอสตา เจ้าหญิงสลามดึกดื๋ยสูง 157 เซนติเมตร ฮินาเบะหงเฟย จิ้งจอกไฟ สูง 160 เซนติเมตร เมลากิเคมี่ มดน้อยกรอยใจ สูง 160 เซนติเมตร โกกิเกงโย อารานิสอาลาวิน สูง 163 เซนติเมตร ลุงหนูสุดยี่ เอลเซ่ สูง 163 เซนติเมตร เซียล่าร่างมนุษย์ สูง 165 เซนติเมตร อลิน อสรพิษ แห่งบ้านเลเจนด์ สูง 170 แต่ว่าหมวกเนี่ยก็ปาไป 20 เซนแล้วนะ สุดท้าย เซียล่าร่างไคจู 50 เมตร แล้วใน 50 เมตรเนี่ย มีคุณอยู่ในใจของเซียนะคะ